ปาฏิหาริย์ชีวิตด้วยกฏแรงดึงดูด คุณมีทุกอย่างอยู่แล้ว โอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ หลายครั้งเราไม่ชอบตัวเอง หลายครั้งครับ เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่ ไม่คู่ควรกับสิ่งที่เราอยากจะได้จริงๆ ใครคิดว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดบ้างครับ ให้ลองพยักหน้าหนึ่งครั้งนะครับ ใครรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับสิ่งที่ฉันอยากจะได้ ไม่ว่าจะเป็นความรวย หรืออาจจะเป็นในด้านการงาน พยักหน้าหนึ่งครั้งครับ เยี่ยมมากครับ อำนาจของใจสำคัญกว่า skill ในโลกภายนอก วันนี้เรามักจะลืมตัวเองครับว่าเราเนี่ยเป็นใคร และถ้าเรามัวแต่ไปควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วเมื่อไหร่ที่เราตกหลุมพรางมัน ถ้ามันขึ้นมาได้ก็จบ หลุมพรางคืออะไรครับ หลุมพรางที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ยังไงล่ะครับ หลุมพรางที่เราคิดว่าเรากระจอก เราไม่คู่ควรกับเรื่องอะไรเลย เราไม่ดีพอ แต่ถ้าวันนี้ชีวิตคุณไต่ขึ้นมาได้ก็โชคดีครับ แต่ถ้าวันนี้ชีวิตของคุณขึ้นมาไม่ได้ล่ะ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าวันนี้คุณมีปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาการเงิน หรือไม่มีเงินเลย โอกาสดีๆก็ไม่มีอีก คุณจะเป็นยังไงครับ เห็นภาพตัวเองในจินตนาการให้ชัด ถ้าเรายังคิดแบบเดิม เชื่อแบบเดิม รู้สึกแบบเดิม นั่นเป็นเหตุผลที่คุณได้ผลลัพธ์ที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ครับ นั่นก็คือเงินในบัญชี คุณจำเป็นมากนะครับ ในช่วงแรกที่คุณจะฝึกความคิด อาจจะต้องฝืนหน่อยครับ ฝืนคิดในสิ่งที่คุณไม่เคยคิด คุณก็แค่ต้องฝึกออกจากความเคยชินของคุณ เหตุผลที่คุณไม่ได้ผลลัพธ์ในชีวิตมีเพียงไม่กี่เหตุผลครับ ข้อ 1 คุณไม่เติมเต็มจากข้างใน ในทาง NLP เขาเรียกว่า Art of Fulfillment ครับ เราไม่ได้รู้สึกแบบมั่งคั่ง ไม่ได้รู้สึกเหลือเฟือ ไม่ได้รู้สึกเต็มจากข้างใน เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราเป็นอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกขาดอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นขาดความรักจากเพื่อน หรือมีแฟนก็จะรู้สึกขาดความรักจากแฟน ไปที่ทำงานก็รู้สึกว่าไม่เป็นคนสำคัญของเจ้านายเลย 2 คุณใช้วิธีที่ซับซ้อนครับ บางทีเนี่ยเราเรียนรู้เยอะมากนะครับ มากจนเริ่มมึนครับว่าจะทำวิธีไหนของใครก่อนดี ใช่ไหมครับ โอป้าพูดถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเรามักจะใช้วิธีที่แบบเฮ้ยยากๆ แต่บางทีเรามักจะมองข้ามวิธีการง่ายๆครับ บางทีเนี่ยคุณลองคิดดูนะ วิธีการง่ายๆเนี่ยอาจจะทำให้เราถึงเป้าหมายเร็วกว่าวิธีการที่ยากด้วยซ้ำ สมองคนเรามันมี3ส่วนนะครับ สมองส่วนในสุดมันไม่ชอบความคลุมเครือ มันชอบความกระจ่าง ชัดเจน คุณเคยเห็นของมันตีกันไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสร้างกระบวนการซับซ้อนให้กับตัวเอง โดยธรรมชาติสมองส่วนในสุดมันขี้เกียจ มันจึงหาทางหลุดจากเรื่องที่คุณกำลังฝึกยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณบอกว่าฉันจะตั้งใจลงมือทำอะไรบางอย่าง มันก็ไม่ยอมทำสักทีครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณคลุมเครือไปหน่อยนะครับ แล้วสมองส่วนในมันไม่ชอบ และมันไม่ชอบเสียพลังงานครับ พอเวลาเราจะออกจากจุดสบายหรือสิ่งที่เรียกว่า comfort zone นะครับ มันก็จะออกยากหน่อยนะครับ แล้วอะไรหยุดคุณ เพราะว่าเราใช้วิธีซ้ำซ้อนครับ ความซับซ้อนเป็นศัตรูของการลงมือทำความซับซ้อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ลงมือทำครับ เพราะว่าสมองไม่ชอบใช้พลังงานเยอะอย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับ คุณลองเขียนใส่สมุดของคุณตอนนี้ได้ไหมครับว่ามี list อะไรบ้างที่คุณอยากจะฝึกตอนนี้ หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ ยกตัวอย่างคุณอยากจะฝึกตัดต่อคลิปวิดีโอ อยากจะฝึกไลฟ์สด อยากจะฝึกทำหมูปิ้ง ฝึกทำอาหาร ฝึกออกกำลังกาย หรืออาจจะเรียนรู้ คอร์สออนไลน์ต่างๆ ลองดูสิครับว่ามันมีกี่อย่างที่คุณจะทำหลายคนเนี่ยที่เขียนออกมาแล้วอาจจะโอ้โหกับตัวเองครับ ตอนที่โอป้าเขียนแบบนี้นะครับ คือมันเป็นคำถามที่เรียบง่ายมากๆครับ โค้ชของโอป้าเขาถามโอป้าว่าอะไรหยุดคุณ โอป้าเขียนมาเต็มไปหมดเลยครับ <laughs> ว่าโอป้าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ปรากฏว่ามีประมาณ 30 อย่าง เราจะทำ30 งานหรือ 30 อย่างภายใน 1 เดือนทันไหมครับ ไม่ทันครับ ไม่มีทางทันแน่นอนครับ 30 อย่างเนี้ยมันก็ต่อให้ทันมันก็ไม่มีประสิทธิภาพครับ คุณลองคิดดูนะ ว่าคุณทำมันหมดหรือเปล่า มันเยอะเกินไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะครับ คุณจะต้องเหลืองานที่สำคัญไว้เพียง 1-3 งานเท่านั้นนะครับ หลายคนอยากจะฝึกในการจูงใจตัวเองให้ลงมือทำถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าถ้าวันนี้จิตใต้สำนึกจะต้องเลือกเชื่อคุณ มันจะเลือกเชื่ออารมณ์เก่าๆของคุณที่ฝังรากมานานมากกว่าครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณป้อนเหตุผลไปหรือป้อนโปรแกรมไปว่าฉันอยากจะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ แต่ทำไมไม่ลงมือทำครับ แต่สุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ มันเป็นเรื่องของแบบภายในของจิตใต้สำนึก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเลือกเชื่ออารมณ์เก่าๆที่ฝังรากมานาน ตั้งแต่เกิดจนอายุปัจจุบันของคุณเลยครับ และก็มากกว่าเหตุผลที่คุณกำลังสร้างขึ้นใหม่ในตอนนี้ครับ เช่นฉันอยากอ่านหนังสือ ฉันอยากไปออกกำลังกาย เช่นนะครับ คุณใช้ affirmation กับตัวเองมามากแค่ไหนครับ คุณขอบคุณตัวเอง ขอบคุณร่างกายมามากแค่ไหน แต่ไม่เคยเห็นผลครับ เพราะว่ามันไม่มีอารมณ์ยังไงล่ะครับ นอกเหนือจากเรื่องของสิ่งที่มันหยุดเราแล้ว เรื่องแรกก็คือความซับซ้อน เรื่องที่2ก็คือสภาวะอารมณ์ของคุณครับ จิตใต้สำนึกเชื่ออารมณ์มากกว่าเหตุผลครับ จิตของเรามันทำงานตามอารมณ์ และอารมณ์ตัดสินใจในกระบวนการต่อไป ความคิดเป็นตัวกำหนดความรู้สึก ความรู้สึกเป็นตัวกำหนดการกระทำ และการกระทำเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าโปรแกรมจิต แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณมีเหตุผลมากมายและสร้างอารมณ์ไปกับมันไม่ได้ว่าเฮ้ยฉันรวยจริงๆแต่คุณไม่เชื่อลึกๆคือไม่มีความรู้สึกอะว่ารวยจริงๆคุณบอกว่าคุณทำได้แต่คุณก็ไม่เชื่อในใจว่าคุณทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมันก็เหมือนกับคุณตำน้ำพริกละลายแม่น้ำครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดจะต้องใช้ความรู้สึกจากข้างในเมื่อก่อนโอป้านะครับเคยฝึกใช้ affirmation นะโอ้โหพูดเยอะมากนะครับพูดทุกวันแต่ไม่เคยเห็นผลครับ ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นคนที่มีข้อกังขากับกฏแรงดึงดูดมากนักจนเพื่อนบอกว่าถ้าอ่านแบบท่องอาขยานมันจะได้ยังไงล่ะโอป้ามันต้องมีอารมณ์นะครับ <laughs> โอป้าก็อ่านแบบท่องจำพี่เข้าใจไหมขอบคุณตัวฉันที่สุขภาพดีแข็งแรงขอบคุณตัวฉัน <laughs> มันไม่มีอารมณ์นะครับคุณลองคิดภาพดูนะเหมือน robot มาอ่านให้คุณฟังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกได้เมื่อไหร่นะครับนั่นก็คือแบบเป็นคีย์ของกฏแรงดึงดูดถ้าคุณรู้สึกได้เมื่อไหร่ระเบิดก็จะจุดชนวนให้เมื่อนั้นครับและระเบิดทำงานบนความสั่นสะเทือนกฏแรงดึงดูดเนี่ยมันทำงานบนคลื่นความสั่นสะเทือนครับที่ทำให้คุณเนี่ยมีพฤติกรรมบางอย่างที่เหมาะสมและมันจะไปดึงดูดตามสิ่งที่คุณปล่อยออกไปคู่เหมือนดึงดูดคู่เหมือนใช่แล้วครับคุณเป็นนกพิราบก็ดึงดูดนกพิราบกฎของนิวตันและกฎของจิตใต้สำนึกก็คือถ้าคุณส่งอารมณ์ออกไปหนึ่งคุณจะได้อารมณ์นั้นกลับคืนมาอีกหนึ่งถ้าคุณส่งอารมณ์ว่าคุณเป็นหนี้มันก็จะส่งในเรื่องราวความเป็นหนี้มาให้กับคุณคุณส่งอารมณ์ว่าคุณโชคดีมันก็จะส่งเหตุการณ์ที่โชคดีมาให้กับคุณอย่างที่บอกนะครับจิตใต้สำนึกเลือกที่จะเชื่ออารมณ์ที่ฝังลึกมานานมากกว่าเหตุผลเพราะฉะนั้นมันจะเลือกเชื่อในอารมณ์เดิมๆที่เคยคิดมานานๆซ้ำๆครับ ที่สุดของกฏแรงดึงดูดเลยนะครับอารมณ์เนี่ยเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของคนแล้วอารมณ์มาจากไหนครับก่อนที่จะเกิดอารมณ์บนโลกใบนี้อยากให้เข้าใจเรื่องนี้ครับทุกๆอย่างบนโลกนี้คือพลังงานและเมื่อพลังงานบางอย่างมาสัมผัสเราผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5ครับเช่นได้ยินได้สัมผัสได้เห็นได้ลิ้มรสมันจะเกิดเป็นอารมณ์และทุกๆอย่างบนโลกใบนี้เป็นพลังงานครับคนเป็นพลังงานสิ่งของสัตว์ธรรมชาติก็เป็นพลังงานแสดงว่าถ้าใครมาแตะเราแรงๆอย่างเงี้ยก็เป็นพลังงานนะครับและเมื่อเราได้รับพลังงานผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5เราก็จะเกิดอารมณ์ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองคิดดูนะสมมติว่าคุณขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วแบบมีรถเก็บขยะขี่อยู่ข้างหน้าคุณแล้วแบบเหม็นมากๆคุณก็จะแบบบ่นออกมาเห็นไหมครับทุกอย่างมีแรงกระตุ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะศึกษาเรื่องกฏแรงดึงดูดนะครับแบบที่อ้างอิงได้ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เอา nlp ไป support ความคิดนี้ก็คือว่าเมื่อประสาทสัมผัสทั้ง5ของเราถูกกระตุ้นนะครับมันจะเกิดความรู้สึกเพราะฉะนั้นเราต้องระวังในเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง5ครับไปจับกาน้ำร้อนแล้วร้อนเราก็แบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถูกไหมครับเราไปเจอแดดโดนผิวเราเราก็ร้อนเราก็บอกบ่นโอ๊ยร้อนจังเลยร้อนจังเลยโดนฝนเปียกร่างกายคุณเปียกคุณก็บอกโอ้เปียกฝนฝนตกกะโหลกกะลาอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อารมณ์เกิดจากการที่ประสาทสัมผัสทั้ง5มันโดนกระทบอะไรบางอย่างเมื่อเกิดอารมณ์มันจึงเกิดการตัดสินใจที่จะมีอารมณ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องระวังในการควบคุมโลกภายในของคุณก็คือการกำหนดชุดอารมณ์ให้กับตัวคุณอารมณ์นี่เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมเลยนะครับพฤติกรรมที่แสดงออกผ่านทางร่างกายคุณครับไม่ว่าจะเป็นการพูดคิดหรือไม่ทางใดทางหนึ่งจิตภายในคุณมันก็เริ่มทำงานซะแล้วครับสิ่งสำคัญในการฝึกกฏแรงดึงดูดก็คือคุณจะต้องจับตัวเองให้ทันในแต่ละวันว่าเฮ้ยตัวฉันเนี่ยคิดอะไรอยู่ตัวฉันรู้สึกอะไรอยู่ตัวฉันมีอารมณ์อะไรอยู่กับเหตุการณ์นี้กับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของพฤติกรรมที่คุณแสดงออกมาในโลกภายนอก จะเยอะหรือน้อยก็ขึ้นกับระดับความเข้มข้นของอารมณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเคล็ดลับการใช้กฏแรงดึงดูดก็คือว่าคุณจะต้องควบคุมระดับความเข้มข้นของคุณให้อยู่ในสภาวะสมดุลครับแล้วก็มีพลังงานสูงสุดเท่านั้นเมื่อมัน spark หรือถึงจุดระเบิดคุณก็จะดึงดูดได้ทันทีกฏแรงดึงดูดทำงานบนคลื่นความสั่นสะเทือนครับ อารมณ์จะดึงดูดสิ่งนั้นมาตามกฎนิวตัน1ต่อ1อารมณ์เครียด1ครั้งก็ดึงดูดเรื่องเครียด1ครั้งมาเช่นเดียวกันแล้วทำยังไงล่ะเราจะไม่เจอลบออกจากบ้านก็เจอแต่เรื่องลบๆผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5แล้วคำตอบก็คือว่าเราจะต้องสร้างพลังงานภายในให้สูงมากพอแล้วพลังงานมาจากไหนล่ะพลังงานมาจากนิสัยครับนิสัยคือพลังงานนิสัยเป็นตัวกำหนดพลังงานทั้งหมดของคุณเลยครับ และเหตุผลหลักๆที่คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่เก่งไม่มีประสบการณ์คือเป็นคนไม่เอาไหนเนี่ยเป็นคนไม่ดีพอไม่คู่ควรจริงๆแล้วนะครับ คุณมีทุกอย่างในตัวคุณอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณนะครับจะเป็นเจ้านายของตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฝึกใช้กฏแรงดึงดูดคุณต้องเป็นเจ้านายของอารมณ์ครับถ้าคุณเป็นเจ้านายของอารมณ์ได้รู้ว่าเรามีอารมณ์อะไรพยายามปรับคลื่นอารมณ์ของคุณให้เป็นบวกอยู่เสมอในแต่ละวันสภาวะที่ใช่นะครับจะกำหนดว่าคุณมีทุกอย่างแต่ถ้าคุณมีสภาวะอารมณ์ที่ไม่ใช่คุณจะไม่สามารถมองเห็นความสามารถหรือศักยภาพของคุณได้เลยครับยกตัวอย่างเช่นคุณอกหักคุณเศร้าคุณดราม่าคุณไม่สามารถมองเห็นเลยว่าตัวเองดีพอหรือมีอะไรเพราะฉะนั้นจงรักษาสภาวะอารมณ์คุณไม่ได้ไม่มีทรัพยากรคุณเพียงแค่ไม่มีสภาวะที่ใช่นั่นก็คือเรื่องอารมณ์ครับอารมณ์เป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิตและอารมณ์ทั้งหมดก็เป็นตัวกำหนดความรู้สึกและการกระทำเพราะฉะนั้นการกระทำนำมาซึ่งผลลัพธ์คุณมีทุกอย่างในตัวคุณอยู่แล้วเชื่อโอป้าได้เลยนะครับและคุณก็คู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดฝึกจับอารมณ์ตัวเองให้ทันกันสวัสดีครับ